สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้เราจะมาทำการสกรีนในส่วนงานของระบบ Sublimation ซึ่งเราจะใช้เครื่อง Heat Press Machine ไซส์ เอ สาม เป็นแบบแขนกดนะครับ การใช้งานตัวนี้ไม่ยากอย่างที่คุณคิดแน่นอน เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้สังเกตตรงผ้านะครับ ตรงนี้ผมจะทำการวางวัสดุไว้แล้ว นั่นก็คือผ้าใยสังเคราะห์นี่เองนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ งานสกรีน Sublimation เราจะใช้ผ้าใยสังเคราะห์ในการทำงานนะครับ อย่างที่สองก็คือในส่วนของตัวแบบนะครับ ซึ่งจะเป็นงานในระบบ Sublimation นะครับ แบบตัวนี้เราจะใช้กระดาษซับและหมึกซับในการทำงาน สังเกตแบบนะครับจะตัวอักษรจะทำการกลับด้าน เหตุผลเพราะว่าเมื่อเราทำการสกรีนเราจะต้องสกรีนทางด้านนี้นะครับผม นำไปแปะไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้ในส่วนของ แผ่นเทฟลอนชีตนะครับ ซึ่งทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับผม วางทับวัสดุลงไป นี้นะครับ แล้วก็รีดลง ครับผม สังเกตที่ตัวเวลานะครับ เวลากำลังนับถอยหลังอยู่นะครับผม อุณหภูมิที่เราใช้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาโดยประมาณนะครับ และเราจะใช้เวลาอยู่ที่หกสิบวินาที นะครับผม เมื่อเครื่องร้องก็ยกมาได้ปกตินะครับ เรียบร้อยก็นำ ก็นำเทฟลอนชีตและ แบบที่เราสกรีนไว้ออกมา สังเกตว่าสีที่เราสกรีนออกมาก็จะออกมาสวยสดใสนะครับผม ครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ จบเรื่องที่เรียบร้อยนะครับ สนใจสั่งสินค้าเพิ่มเติมสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด สาม สาม เก้า คุณเป็กโก้นะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ